แม่พี่เจบอกว่าพี่เจบอกว่ามันมีปูด้วย
เหรอ
ที่มันใกล้ๆเอาที่มันใกล้ๆไม่ต้องลงไปอ่ะ
อืม เออ ไหมมันจะต้องลงไปตรงนู้นนั่นแหละ นั่นน่ะไปแล้ว
ขอถามหน่อย จับปูตัวเล็กๆก็ได้
อ่าแล้วก็กลับบ้านเลยนะถ้าเละแล้วไม่ต้องไปต่อแล้วนะ
หนูหมายถึงว่าหนูก็จับอยู่นะแม่แต่ว่าหนูไม่ได้ลงไป ได้แม่
ปูเปล่า
แม่ตัวอะไรอ่ะเนี่ยมันกระดึ๊บกระดึ๊บอ่ะ
ปูดิ
เริ่มจับ
หืม
จับได้ไหม
โซดาก็ต้องเปลี่ยนชุดสิ ไหน